สวัสดีครับ วันนี้เรามาเรียนเรื่อง Loop While กันนะครับ ไปเปิด Visual Studio สองพันสิบเจ็ด ขึ้นมาเลยครับ แล้วก็ไปใช้โปรเจกต์ไปเปิดโปรเจกต์ Invest นะครับ ที่ทำไว้คราวที่แล้วขึ้นมา แล้วก็ไปที่ถ้าอยู่ในหน้าฟอร์มดีไซน์แบบนี้นะครับ ก็ดับเบิลคลิกที่ตัว Search ได้เลย ปุ่ม Search ก็จะกลับไปที่โค้ดของเรานะครับ ตรงฟังก์ชัน vsearch underscore click ตัวนี้นะครับ เราจะเห็นว่ามันจะมี loop for อยู่ วันนี้จะสอนเรื่องการใช้ loop while คือถ้าเราใช้ loop while เป็นนะครับ เราไม่ต้องใช้ loop for เลยก็ได้นะ แต่ for นี่คือทำให้มันง่ายขึ้นเฉยๆ มันสั้นลงประมาณนั้นนะครับ ผมจะคอมเมนต์ตรง loop for ไว้ก่อนนะครับ เพื่อจะได้เป็นข้อเปรียบเทียบว่าเวลาเปลี่ยนจาก loop for เป็น while เนี่ยทำยังไง แล้วก็ลากทั้งหมดนะครับ คลิกเมาส์ลากทั้งหมดตรงนี้ แล้วก็ไปคอมเมนต์ไว้ วิธีคอมเมนต์เนี่ยก็มาดูเห็นไหมครับ ตรงเนี้ยมันจะบอกว่าคอมเมนต์ตัวที่เรา select ไว้ทั้งหมด หรือเราจะกดกด hotkey ก็ได้นะครับ ก็คือ Ctrl K แล้วก็ Ctrl C ติดต่อกัน นี่ครับ ก็จะคอมเมนต์ ถ้า uncomment ก็ไปเลือกตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ uncomment หรือจะกด hotkey ก็คือ Ctrl K แล้วก็ Ctrl U นะครับ นี่ผมกด hotkey ให้ดู Ctrl K Ctrl C ก็จะคอมเมนต์นะครับ วิธีเปลี่ยนเป็นจาก for เป็น while เนี่ยก็คือว่าเริ่มแบบนี้ ค่าตั้งต้นนะครับ ก็คือเราจะให้ year เท่ากับหนึ่งใช่ไหมครับ แล้วก็เอา year มาเขียนไว้ข้างนอกนี่ year เท่ากับหนึ่งอย่าลืม semicolon ทุกครั้ง จากนั้นเราก็ใช้ while นะครับ ตัวนี้เปิดวงเล็บนะครับ มันจะเหมือนกันเลย จะเปิดปีกาเปิดปิดไว้ก่อนก็ได้นะครับ ตรงนี้คือคำสั่งว่าถ้าทำงานในขณะที่เงื่อนไขยังเป็นจริงอยู่ก็จะทำงานในนี้นะครับ เราก็ลอกส่วนตรงกลางนี่เห็นไหมครับ year น้อยกว่าเท่ากับร้อยเนี่ยมาใส่ใน while แล้วก็ while year น้อยกว่าเท่ากับร้อยเห็นไหมครับ ก็ทำงานในลูปนี้ไปนะครับ พอทำเสร็จก่อนที่มันจะวกกลับมาเช็คอีกครั้งหนึ่งว่าเงื่อนไขเป็นจริงอยู่หรือเปล่าเนี่ยบรรทัดสุดท้ายเราก็ใส่ตรงข้อส่วนที่สามลงไปนะครับ เราจะเพิ่มค่า year ขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็ให้ year บวกบวกอยู่ตรงนี้นะครับ semicolon นี่ครับแค่นี้เองก็คือการแปลงจาก loop for เป็น while นะต่อไปถ้าเกิดว่าใครขี้เกียจจำก็จะใช้ while อย่างเดียวก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ในนี้ก็เหมือนเดิมก็ copy ตัวนี้มานะครับ copy แล้วก็ paste ลองรันดูนะครับ จะได้ผลลัพธ์เหมือนกันเลย start แล้วก็ search เห็นไหมครับ มีค่าเท่ากัน อพอจะแปลงเป็นนะครับจาก loop for เป็น while ลองไปหัดเล่นดู ตั้งโจทย์เองแล้วก็ลองทำอะไรเล่นๆดูนะครับ ก็จะเข้าใจมากขึ้น ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท itec software ดอท co ดอท ที เอช หรือ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช itec software th หรือเข้าไปที่ Facebook แล้วค้นหาคำว่า ITEC Software ก็ได้